นะได้ทรงตรัส อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ตรัสอยู่เสมออยู่แล้วว่า ปุญญานิปารโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง บุญนะจะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า นะ บุญจึงเป็นชื่อของความสุข การที่เราได้ทำอะไร นะ ทำขึ้นมาด้วยความตั้งจิตตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล การภาวนาเนี่ย เกิดความสุข เกิดความดีใจ เกิดความอิ่มเอิบใจเกิดขึ้น นั่นแหละคือบุญเกิดขึ้นแล้วในหัวใจของเรา เพราะบุญนั้นเป็นชื่อของความสุข มองไม่เห็นตัวหรอก ตัวบุญเป็นตัวยังไง ก็มองไม่เห็น แต่บุญนั้นจะประดิษฐาน จะบังเกิดขึ้นในหัวใจของเรา นั่นคือบุญ บุญเกิดขึ้นในใจของเรา ในจิตใจของเรานั่นแหละ นะ อ่า ก็คือความสุข แค่ความตั้งใจว่าวันนี้เราจะมาสวดมนต์นะ วันนี้เราจะมาทำวัดนะ นี่แหละ คือบุญเกิดขึ้นแล้ว แค่ความตั้งใจของเรานั่นแหละ ก็คือบุญเกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตนตามตัวของเราไปทุกภพทุกชาติ ท่านทั้งหลาย วันนี้เราอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางคนอาจจะไม่มีก็มีแต่ใจ บางคนอาจจะมีทรัพย์สินน้อยมีหนี้สินพลุงพลังต่างๆ ก็ถือว่าเราเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกใบนี้ ก็ต้องเจอทุกสิ่งทุกอย่างนะ บางคนก็ร่ำรวย บางคนก็ยากจน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าจนใจนะ ให้ใจของเราเนี่ย ให้เราเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ให้มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน จะทำอะไรก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จขึ้นมาได้ เพราะอะไร เพราะว่าใจของเรานั้นเนี่ย เป็นผู้ที่บงการนะ เป็นผู้ที่สั่งการ นะ ถ้าใจเป็นนายนะ กายมันก็เป็นบ่าว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ที่กายเป็นนายแล้ว ใจเป็นบ่าวนี่หมายความว่าความขี้เกียจขี้ค้านก็เกิดขึ้นมา ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะอะไร มัวแต่ที่จะ อดหลับอดนอน ไปหลับไปนอนไม่อยากทำอะไร ใจก็คิดอยู่อยากจะทำความดี แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าใจเนี่ย เป็น เป็นบ่าวของกาย แต่ถ้ามีใจเป็นใหญ่แล้ว มีใจเป็นประธานแล้ว สำเร็จแล้วด้วยใจ ทำอะไรก็สำเร็จ ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ในโลกใบนี้ มนุษย์ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศ เครื่องบิน ตึก เป็นร้อยๆชั้นนะ สร้างโน่นสร้างนี่ขึ้นมา เป็นผลงานของมนุษย์ทั้งนั้น นะ มนุษย์ทำได้ เพราะมนุษย์มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทำได้ แต่ทีนี้เรามารักษาบุญ เรามา สร้างสมบุญบารมีขึ้นมาคือสร้างขึ้นมานั่นเอง สร้างอริยทรัพย์ขึ้นมาทรัพย์ภายนอกเนี่ยทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็หมดไปได้ แต่ก็ไม่ได้สอนให้ญาติโยมขี้เกียจขี้ค้านว่าไม่ต้องไปทำมาหากินหรอกนะโยมนะเออแค่มาสวดมนต์ก็พอแล้วเดี๋ยวก็มีอยู่มีกินเองไม่ใช่ แต่การสวดมนต์การเดินจงกรมนั่งสมาธิเมื่อทำแล้วปฏิบัติแล้วท่านทั้งหลาย นี่แหละก็จะทำให้เกิดความขยันหมั่นเพียรเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยผลที่เกิดขึ้นมาคือมีความรับผิดชอบนั่นแหละเมื่อมีความรับผิดชอบแล้วความเมตตาก็มีความมีเหตุมีผลก็มี อ่าเราจะไปทำอะไรไปทำงานที่ไหนก็ตาม อ่ามันจะต้องมีใจซะก่อน แต่ถ้าไม่มีใจซะแล้วเนี่ยโอ้ จะให้ได้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เอา นะเพราะฉะนั้นต้องสร้างกำลังใจเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายบางคนบางท่านอาจจะอยู่ทางบ้านบางคนบางท่านอาจจะอยู่ที่ กำลังเดินทางบางคนบางท่านอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศนะพวกเราทั้งหลายมาร่วมกัน นะมาร่วมกันสวดมนต์อาตมายังมาคิดว่าโอ้คนห้าพันคนเนี่ยอ้าวถ้ามานั่งรวมกันนะมานั่งรวมกันสวดมนต์เนี่ยโอ้ โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะท่านทั้งหลายแต่ว่าเราก็กระจัดกระจายกันอยู่อ่าอยู่ในทั่วโลกทั่วประเทศนะอ่าห้าพันกว่าคนเนี่ยมาร่วมกันสวดมนต์นั่นถือว่ามาร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดขึ้นนะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาภาพเองเนี่ยก็อยากจะให้กำใจ กำลังใจ แก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายเนี่ยที่มาสวดมนต์ก็ดีมานั่งสมาธิ ท่านทั้งหลายได้ฟังธรรมะก็ดี ทุกอย่างล้วนเป็นบุญทั้งนั้นนะแค่เราคิดจะทำเนี่ยเราก็ได้บุญแล้วแต่ได้ลงมือทำเนี่ยก็ยิ่งเป็นการสะสมบุญบารมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไป นะเราจะไปรอว่าเราตายไปแล้วให้คนมาอุทิศบุญหาให้คนมาสวดมนต์ให้ให้มาถวายสังฆทานให้บางทีบางครั้งอาจจะไม่ ไม่มีใครทำให้เราก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสแล้ว เราได้เกิดขึ้นมาเป็นคน วันคืนที่มีคุณค่า วันเวลาที่มีคุณค่าก็คือวันที่เราได้มาร่วมกันสั่งสมคุณงามความดีได้มาสร้างความคุณงามความดีนี่เองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลานะท่านทั้งหลาย อาตมาภาพ ในนามคณะสงฆ์วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง นะก็ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลกจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัยหนุนนำให้ท่านทั้งหลาย จงมี ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสาสมบัติสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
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 สา ธุ อนุโม
อนุโมทามิ
ทามิ